นกน้อยพี่น้อง นกน้อยมันติดนี่ พี่น้องติดง่าไม้ ติดขนมันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่มันสิไปได้ แต่อีดูแท้ อืมติดขน นี่พี่น้องเนี่ย ขนเกี้ยวมันนี่จักมือแล้วเนาะนี่เนาะ พี่น้องเอ้ย บ่เห็นผมก็บ่ได้มาฮดต้นไม้พี่น้องนี่ โอ้ขาจน กิ้วพี่น้องเกี้ยว เกี้ยวเส้นผมเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมสิหักง่ามันออกเด้อพี่น้องเด้อ เกี้ยวเส้นผมพี่น้องนี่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 โอ้ยไปตาอีดูแท้วะ ขาจนนั้นพี่น้องเนี่ย ขาจนสิขาด โอ้ขันบ่มาฮดพักของบ่เห็นพี่น้อง เกี่ยวเส้นผมเอาเส้นผมไปเฮ็ดห้าง กับคนใกล้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิแกะออกเลยพี่น้องนะ ครับผมนี่พี่น้อง มันเอาอันนี้ไปเฮ็ดห้างพี่น้องนี่ มันเอาเส้น คนใกล้พี่น้อง แต่ว่าคนใกล้เนี่ยมันมันติดเส้นผมนี่พี่น้องเนี่ยมันเกี้ยว เกี้ยวเส้นผมมันละ เส้นผมไปเกี้ยวตีนมันพี่น้อง ตาก็บ่เห็นหุ่งพี่น้องนี่ เส้นผมไปเกี้ยวตีนมันมันละไปบ่ได้นี่ โอ้ตีนเกือบขาดพี่น้อง เดี๋ยวผมสิดึงซ้อยชีวิตเพิ่นจักหน่อยก่อนเด้อ จักสิจักมือละพี่น้องนี่ โอ้ ผมเอาเส้นผมออกก่อน เอารอดบาดนี่ขาเกือบขาดพี่น้องเอ้ยเอา เจ้าโชคดีเด้อบาดนี้เด้อ เดี๋ยวเอาเส้นผมบ่ได้เบิดอีกเส้นผมก็ได้ โอ้ยเส้นผมผู้ใดเด้เนาะ <laughs> เกี่ยวขานกไปเกาะต้นไม้พี่น้องต้องลายมือตีนเกือบขาดนี่ นู่นนี่
กล้องเลยสั่นนำ
ขาเกือบขาดพี่น้องนี่โคตร
หัว
นี่เด้อเส้นผมบ่ได้เบิดอีกตาก็บ่จะเห็นหงพี่น้อง ยังบ่เบิดเส้นผมก็ได้ เอาคือสีวัดละบางโซกนี่โอ้ หาหอยตัวละ จนจ้อยพี่น้อง ลายมือเติบเอาเจ้าไปแล้วบาทนี่ ปล่อยพ้นก่อนพี่น้องนะ
สั่นขาปวดขา
ปล่อยพ้นก่อนเด้อบาทนี่ โอ้ขั้นไปโบขั้นโบไปฮดพักแล้วโบเห็นเลยเอาไปแล้วเจ้าเด้อ หาเบนไปแล้ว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 บาทนี่ป้อ ป้อบาทนี่โอ้โห โอ้ยคันบ่เห็นเนี่ยมันขาขาดพี่น้อง เอาโชคดีเด้อให้หายเร็วๆเด้อตีนเจ้าเด้อ จับต้นไม้ขาเดียวพี่น้อง ไปละไปละพี่น้องเลย